สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินเตวันนี้ผมจะมาแนะนำวิกผมบ๊อบนะครับ จะเป็นงานเย็บเครื่องจักรเพิ่มทอขวัญแบบ MONO นะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ นี่ผมให้ดูรายละเอียดของเนื้องานด้านหน้าด้านหลังก่อนนะครับ นี่จะเป็นทรงผมบ๊อบนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดเนื้องานด้านนอกและด้านในนะครับ รุ่นนี้จะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นทรงนี้เลยนะครับ จะเป็นวิกผมบ๊อบ จะเป็นงานเย็บเครื่องจักรเพิ่มทอขวัญแบบ MONO นะครับ ตรงนี้จะเป็นขวัญนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นขวัญแบบ MONO นะครับ จะเป็นงานเพิ่มทอขวัญแบบ MONO ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ วิกผมแท้สามารถสะทำความสะอาดได้นะครับ สามารถหนีบตรงหรือทำลอนได้นะครับ หรือว่าตัดแต่งเพิ่มเติมได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นแบบผืนผ้านะครับ นี่จะเป็นผืนผ้ากันระคายเคืองนะครับ มาพร้อมกับตัวปรับระดับวิกผมด้านหลังนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นตัวปรับระดับวิกผมนะครับ รุ่นนี้จะเป็นหน้าม้าปัดข้างนะครับ นี่มาพร้อมกับหน้าม้าปัด ซ้ายขวาได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการใส่ในหุ่นให้ลูกค้าดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญของการใส่วิกคือ จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับ จอนวิกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผ้าสองข้างนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงติ่งผ้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกจอนวิกนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการใส่ให้ลูกค้าดูกันเลยนะครับ ถ้าด้านหน้ายาวไปเราสามารถดึงกลับหลังได้นะครับ ประมาณนี้ หวีที่ผมใช้จะเป็นหวีเกาหลีนะครับ จะเป็นหวีรุ่นนี้เลย แล้วก็จับให้จอนวิกให้ตรงกันนะครับ แล้วก็เราสามารถหวีจัดแต่งทรงผมได้เพิ่มเติม สามารถใส่มูสใส่เยลได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันไม่ตรง นะครับ ด้านหน้ายาวไปเราดึงกลับหลังได้นะครับ ประมาณนี้ สามารถปัดซ้ายหรือปัดขวาก็ได้นะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ อืมประมาณนี้นะมาพร้อมกับหน้าม้านะครับ หน้าม้าปัดนะครับ หรือว่าถ้าหน้าม้ายาวไปลูกค้าสามารถเอาไปตัดแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ สามารถทำลอนหรือหนีบตรงได้นะครับ ย้อมทำสีได้นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นหน้าม้าปัดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมแอดมินตีและทีมงานต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ